สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับตงตงเซลฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 4 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เจ้าตัว Next Gen Everest Titanium Plus 4x4 คันนี้นะครับ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ไปเลย และในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะครับ อย่างแรกเลยตัวนี้ติด ตัวอักษร Everest นะครับที่เป็นตัวอะคริลิกให้นะครับ บนฝากระโปรง แล้วก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ที่เป็นตัว FORD นะครับ พร้อมกับไฟ 3 จุด และกระจังหน้าตัวนี้นะครับ สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาเป็นดำเงาหรือว่าดำด้านนะครับ หรือสามารถทำเป็นสีอื่นๆด้วยได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นะครับ จะมีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Victor นะครับที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเขานะครับ Victor คันนี้นะครับไม่ได้มีแค่สเกิร์ตหน้านะครับ มีทั้งข้างหน้าคิ้วล้อแล้วก็ข้างหลังด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กและยางขอบ 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่า ว่าคันนี้ใส่แม็กยางอะไร ตัวนี้มาพร้อมกับยางโตโยนะครับสเปค 27555 R20 หรือว่าขอบ 20 นะครับ มาพร้อมกับแม็กลายเวกนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างไปครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้นะฮะ ที่เห็นเลยนะครับ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนด้วย ตัวนี้ติดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ และที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าด้านหลังก็มีสเกิร์ตเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับท่อคู่แบบหลอกนะครับของ Victor นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Victor ติดมาให้ด้วยนะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นบอกว่าเป็น Everest Titanium นะครับอยู่ด้านหลังชัดเจนเนาะเป็นสีโครเมียมตัดกับชุดแต่งที่เป็นสีดำเงานะครับและมีสัญลักษณ์ 4x4 อยู่ด้านหลังบ่งบอกว่าคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อโอเค คุณลูกค้าอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันดีกว่า ไปเลยครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ติดต่อผมนะครับตงตงเซลฟอร์ดนะครับได้ที่เบอร์โทร 062-595-4464 นะครับ หรือว่ามาเจอกันได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 4 นะครับ อย่าลืมนะครับ ที่จะซื้อรถ Ford ซื้อที่ที่โชว์รูม Ford RMA เท่านั้นครับ สวัสดีครับ